เปิดบันทึกตำนานเรื่องราวของหลวงพ่อเกษมเขมโก จังหวัดลำปาง สุภาพสตรีท่านหนึ่ง มาจากกรุงเทพมหานคร ได้มาพบกับคุณประเวศ ณ ลำปาง ได้ขอให้ช่วยนำเข้าไปกราบหลวงพ่อเกษม และได้เล่าเรื่องราวส่วนตัวให้คุณประเวศได้ฟังไว้ดังนี้ว่า ส่วนตัวเธอนั้นป่วยเป็นโรคเจ็บขา เดินไม่ถนัดมาหลายปี รักษามาหลายหมอก็ไม่หาย จนเกิดท้อใจ หมดหวัง คิดว่าคงจะไม่หายแล้วในชาตินี้ บังเอิญได้ไปอ่านประวัติของหลวงพ่อเกษม พบกับเรื่องเหลือเชื่อ เป็นเรื่องของคุณประเสริฐพุ่มชูศรี ซึ่งป่วยเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ คันที่จมูกจนบวมแดง รักษาทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน และแพทย์แผนโบราณ เวทมนต์คาถาทางไสยศาสตร์ก็ไม่ทุเลา ยิ่งเกายิ่งคัน บวมขึ้นทุกวันจนหมดปัญญาจะรักษา คุณสะอิ่งภรรยา นึกถึงหลวงพ่อเกษม ผู้ที่เคารพนับถือ จึงนำน้ำใส่ขัน ตั้งไว้หน้ารูปหลวงพ่อ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้บารมีหลวงพ่อเกษมโปรดเมตตาบันดาล รักษาให้หาย แล้วก็นำน้ำมนต์มาดื่มและทาที่จมูก พอตกตอนกลางคืน คุณประเสริฐฝันว่าหลวงพ่อเกษมเขมโก มารักษาให้โดยใช้ยาตลับเล็กๆ ที่ท่านถือมาด้วย ทาไปที่จมูกให้ ตั้งแต่วันที่ฝันว่าหลวงพ่อมาทายาให้ อาการคันบวมที่จมูกเริ่มลดลง จมูกก็ยุบลงจนกระทั่งหายเป็นปกติ คุณสุภาพสตรีท่านนั้น จึงเสี่ยงจุดธูปอธิษฐานต่อรูปหลวงพ่อเกษม เช่นเดียวกันบ้าง ได้ขอให้ขาที่ป่วยอยู่นั้น หายภายในสามวันเจ็ดวัน และจะไปกราบหลวงพ่อเกษมถึงสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางให้จงได้ ในวันหนึ่งสุภาพสตรีท่านนั้นเข้าห้องน้ำ แงนหน้าขึ้นมองเพดานที่เต็มไปด้วยหยักใย จึงนำโต๊ะเตี้ยๆก้าวขึ้นปัดหยักใยจนหมด ด้วยความลืมตัวว่าขาเจ็บ ได้กระโดดลงจากโต๊ะ เลยเสียหลักล้มลง เสียงขาที่เจ็บดังแกลก สักครู่พอขาค่อยๆยังชั่ว ก็ยันกลายตัวลุกขึ้น น่าจะแปลกใจว่าก้าวไปได้ปกติ ด้วยความดีใจจึงลองเดินดูเสียรอบบ้านเลย ตามที่เจ้าตัวนั้นนำมาเล่าถวายหลวงพ่อ ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง มิฉะนั้นแล้วคงจะไม่เดินทางมาเล่าถวาย และกราบหลวงพ่อด้วยตัวเอง อีกเรื่องเล่าของหลวงพ่อเกษมเขมโก ผ่าได้แต่ไม่ต้องวางยาสลบ และก็ไม่ต้องฉีดยาชาด้วย ในฐานะเป็นคนลำปาง และมีโอกาสได้ใกล้ชิด ตุปอ หรือหลวงพ่อ ซึ่งท่านจะเทศนาบรรดาลูกศิษย์กลุ่มโยมอุปถากที่เป็นผู้หญิงสูงอายุ นำโดยเจ้าป้า หรือน้องสาวหลวงพ่อ ที่จะมาถือศีลอุโบสถและนอนที่ศาลาใกล้ๆกับกุฏิของหลวงพ่อ ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสฟังเทศนาแทบทุกครั้ง ยกเว้นติดเรียน ไม่สามารถไปทัน ข้อธรรมที่ท่านจะเทศนาจะแตกต่างจากพระทั้งหลายที่เรียนจากพระไตรปิฎก แล้วจับเอาประเด็นมาขยายความเป็นต้นว่า หากหลวงพ่อจะเทศนาเรื่องกรรมและการจะทำให้กรรม สิ้นสุดในชาตินี้ ท่านจะยกตัวอย่างง่ายๆ พร้อมทั้งให้ปฏิบัติไปด้วยเช่น โยมผู้ชายและโยมผู้หญิง รู้ไหมว่ากรรมเกิดขึ้นอย่างไร เริ่มต้นยังไง หลวงพ่อจักเทศให้ฟัง และให้โยมพิจารณาไปตาม กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ตามภพชาติและการเกิดของสัตว์โลก หมุนเวียนอยู่อย่างนั้นไม่มีสิ้นสุด แล้วท่านก็เทศนาไปเรื่อยๆ โดยให้เรานั่งกรรมฐาน และพิจารณาในสิ่งที่ท่านเทศนา จนเมื่อก่อนที่จะจบการเทศนา ท่านก็ให้เราออกจากการทำกรรมฐาน แล้วเตรียมหยุดกรรมเสียชาตินี้ โดยท่านให้นั่งเป็นวงกลม ทั้งโยมผู้หญิงและโยมผู้ชายต่อๆกัน สวดมนต์พร้อมกับหลวงพ่อไม่เกินยี่สิบคน และผมเด็กสุดในขณะนั้นซึ่งอายุประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ปี จากนั้นหลวงพ่อให้ยกแขนขึ้น งอนิ้วมือเข้าหากัน ทำเป็นก้อนมะเงก หลวงพ่อบอกต่อไปว่า เอาละทีนี้ หากหลวงพ่อสั่งให้ทำอะไร ก็ทำอย่างนั้น ห้ามขัดคำสั่งเด็ดขาด คนข้างหลัง เอามะเงกเคกหัวคนที่อยู่ข้างหน้า และคนต่อๆไป ก็เคกกันต่อๆไป เคกกันไปเรื่อยๆ ตอนแรกก็กล้ากลัว เพราะไอ้คนที่อยู่ข้างหลัง มันก็เป็นผมนั่นเอง ซึ่งอายุน้อยกว่าพวกเขา ในหมู่บรรดาที่ฐานะท่านอื่นๆ หกสิบอัพทั้งนั้น ก็เลยไม่กล้าที่จะทำตามที่หลวงพ่อบอก จึงมีเสียง พูดผ่านลำโพงมาอีกว่า บอกให้ทำตามที่สั่ง ทำไมไม่ทำล่ะ จากนั้นผมจึงต้องยกมือไปเคาะศีรษะคนที่อยู่ด้านหน้าเบาๆ แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษ ยายคนที่ผมเคาะ แต่ก็มีเสียงที่ดังมาจากลำโพง พูดขึ้นมาอีกว่า เขกเบาอย่างนั้นไม่เรียกว่าเป็นกรรมหรอก ให้แรงอีกหน่อย จากนั้นผมจึงต้องยกมือ ไหว้ขอโทษยายอีกครั้ง พร้อมกับเขกหัวลงไปเสียงดังป๊อก พร้อมทั้งหลับตาทันที สักพักผมก็สะดุ้งตกใจเมื่อมะเงกที่ได้ตกลงไปบนกระบาลของผมดังโป๊ก ด้วยความเจ็บเลยลืมอาวุโส เล่นยายคนเดิมดังโป๊กเช่นกัน คราวนี้ยายหันมาเขกผมคืนดังโป๊กโป๊กสองทีพร้อมกัน พร้อมทั้งถึงตาใส่แบบอาฆาตอีก แลกหันไปเขกคนข้างหน้า ดังกว่าหนแรก ด้วยเพราะอยากเอาคืนบ้าง ส่วนผมเองนอกจากจะกระโดดไปเขกคนที่สองแล้ว เดี๋ยวสักพักก็คงต้องโดนอีกหนึ่งที เสียงกำลังใกล้เข้ามาแล้ว และหนนี้หากผมไม่ตั้งสติให้ดีๆ ก็อาจจะโดนสามเด้งเหมือนเดิม จึงหลับตาและคิดถึงเรื่องที่หลวงพ่อเทศนาเมื่อก่อนหน้านี้ ด้วยความที่อาวุโสน้อยที่สุด และพวกบรรดายายๆทุกคน ก็ให้ความเมตตาผมอยู่เสมอ ผมจึงไม่อยากเขกหัวท่านอีกรอบ เมื่อคิดได้อย่างนั้น จึงตั้งท่าเตรียมรับมะเงกมหาปลัยจากคนข้างหลัง จากนั้นเสียงดังโป๊ก จนน้ำตาเร็ดเลยคราวนี้ พร้อมกับอารมณ์โกรธขึ้นมาทันที และกำลังจะเอื้อมมือออกไปแก้คืน พลันก็มีเสียงกระแอมผ่านลำโพงเบาๆ ทำให้ผมมีสติ และยั้งมือทันที ก่อนที่จะถึงหัวของคุณยายด้านหน้าที่ย่อคอยรอรับอยู่ เพียงอึดใจเดียวแต่เหมือนนานนับสิบนาทีที่ห้องเงียบกริบ คนข้างหน้าก็เริ่มเลี้ยวหลังกลับมาทีละคน เพราะระยะเวลามันนานผิดปกติ และสุดท้ายแล้วทุกคนก็ส่งสายตามาหยุดที่ผม พร้อมทั้งใช้สายตาและใบหน้าพยักส่งซิกให้ผมนั้นเคกเสียที เดี๋ยวหลวงพ่อจะดุเอาอีก แต่ผมก็ส่ายหน้าไม่ยอมเคกอีก พลันก็มีเสียงหลวงพ่อผ่านลำโพง ถามผมมาว่า เอา ถ้าไม่หยุดล่ะ ก็หลวงพ่อบอกให้เคกต่อไปเรื่อยๆ จนว่าจะบอกให้หยุดไม่ใช่หรือ เงียบไปอีกอึกใจใหญ่ๆ หลวงพ่อเลยพูดขึ้นมาอีกว่า เอ้าหยุดที่ใคร และใครไม่เคกต่อ และหยุดทำไม เจ้าป้าจึงเป็นคนกดอินเตอร์คอม ตอบหลวงพ่อไปว่า หยุดที่ไอ้ตีน้อยเจ้า และก็ไอ้ตีน้อยกับบ่ยอมวัดต่อเจ้า เจ้าป้ารายงานให้หลวงพ่อทราบ จากนั้นหลวงพ่อก็ถามต่ออีกว่า ว่าอย่างไร เราเป็นคนหยุดหรือ แล้วทำไมไม่ยอมเคกต่อตามคำสั่งของหลวงพ่อ ผมเสียววาบ เนื้อตัวสั่นขึ้นมาทันใด อ้าวว่าอย่างไร ไหนลองบอกหลวงพ่อมาหน่อยสิ ว่ามีเหตุผลอะไร เสียงนั้นกลับแฝงด้วยความอบอุ่น และเมตตาอย่างประหลาด ผมก็เลยตอบไปว่า เออ ผมกลัวครับ ผมตอบไปเท่าที่คิดได้ หลวงพ่อก็ถามต่อไปอีกว่า กลัวอะไร ทำไมถึงกลัว ผมก็เลยตอบหลวงพ่อไปว่า ผมกลัวเวรกรรม กลัวบาป กลัวยายเจ็บ กลัวยายจะโกรธครับหลวงพ่อ ผมตอบออกไป เท่าที่คิดได้ ในขณะนั้น หลวงพ่อเลยพูดขึ้นมาว่า แล้วอย่างไร เราจะยอมเจ็บโดยไม่เอาคืนอย่างนั้นหรือ ไม่เสียดายหรือ ที่โดนเขาทำให้เจ็บ และมีโอกาสเอาคืน แต่กลับปล่อยโอกาสนั้นให้มันลอยไป หลวงพ่อถามกลับมาค่อนข้างยาว ในความคิดของผมขณะนั้น จึงตอบหลวงพ่อไปว่า ครับ ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรครับ ขาดทุนก็ไม่เป็นไร แต่ผมยังเขกต่อไปไม่ได้ แม้ว่าโอกาสจะทำได้ ผมตอบไปด้วยคำพูดที่คิดว่าดีที่สุดแล้ว หลวงพ่อจึงพูดขึ้นมาอีกว่า อย่างนั้นก็เป็นคนโง่นะสิ ที่โดนคนอื่นเขาทำให้ตัวเองเจ็บ แล้วก็ไม่เอาคืน หลวงพ่อพูดและถามต่ออีกว่า แล้วผมนั้นมีความโกรธไหม ในใจเคยคิดอาฆาตบ้างหรือไม่ ผมจึงตอบหลวงพ่อไปว่า ผมไม่เคยโกรธครับ และก็ไม่คิดอาฆาตด้วย เพราะไม่รู้ว่าจะคิดแค้นอาฆาตไปทำไม กับเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ เจ็บแป๊บเดียว มันก็หายครับ จากนั้นหลวงพ่อก็พูดขึ้นมาอีกว่า ดีแล้ว ถูกแล้ว นั่นแหละ คือการหยุดกรรม หยุดภพหยุดชาติ จบการเวียนว่ายในกองทุกข์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยการไม่ตอบโต้ผู้ที่ทำเรา และหยุดความอาฆาตทั้งกายและใจ นั่นจึงเป็นการหยุดกรรมที่ต้องติดตามไปในชาติอื่น ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เอวังก็ขอจบพระธรรมเทศนา เป็นข้อคิดเตือนสติเป็นแนวทางในชีวิต และจะสิ้นสุดการสืบกรรมข้ามภพข้ามชาติด้วยประการฉะนี้ สาธุอนุโมทนามิ เป็นอย่างไรครับกับเรื่องเล่าที่ฝังลึกในความทรงจำ แม้ระยะเวลานั้นจะผ่านไปถึง ยี่สิบ กว่าปี ผมยังจำเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ เหมือนกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เอง และเคยมีนายแพทย์ที่โรงพยาบาลที่ศูนย์ลำปาง สมัยนั้นเล่าให้ฟังว่า ในคราวที่หลวงพ่ออาพาธเกี่ยวกับระบบเส้นประสาท และจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดแก้ไขอาการ โดยทางด้านหลังของท่านบริเวณใกล้ๆกับกระดูกสันหลังของหลวงพ่อ แพทย์จำเป็นจะต้องวางยาสลบและทำการผ่าตัด จึงได้กราบเรียนหลวงพ่อในเรื่องการผ่าตัดและวางยาสลบ แต่คณะแพทย์ก็ต้องตกใจ เมื่อหลวงพ่อกลับบอกมาว่าผ่าได้แต่ไม่ต้องวางยาสลบ และก็ไม่ต้องฉีดยาชาด้วย เราจะเจริญสมาธิและให้ทำการผ่าตัดได้เลย เมื่อได้ฟังที่หลวงพ่อบอก คณะแพทย์ก็มีความกังวลเป็นอย่างมาก เพราะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่วางยาสลบ เพราะเป็นการผ่าตัดใหญ่ แม้แต่คนที่ฉีดยาชาก็เถอะ ไม่สามารถที่จะระงับความเจ็บปวดที่ได้รับจากการผ่าตัดได้อย่างแน่นอน แต่ด้วยหลวงพ่อยังคงยืนกรานในการทำดังนั้น คณะแพทย์จึงจำเป็นต้องยอมปฏิบัติตามคำสั่งของหลวงพ่อ ในวันที่ผ่าตัดหลวงพ่อได้สั่งให้ทีมแพทย์ที่จะทำการผ่าตัดรอสักครู่ ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาที เพื่อที่ท่านจะได้เจริญสมาธิเจริญสติ และเมื่อท่านได้ผงกหัวให้สัญญาณกับคณะทีมแพทย์ ก็ได้ดำเนินการผ่าตัดได้ แม้ทีมแพทย์ที่ผ่าตัดนั้นจะเป็นกังวล แต่ในเมื่อหลวงพ่อท่านมั่นใจเช่นนั้น ก็ต้องทำตามประสงค์ที่หลวงพ่อได้สั่งเอาไว้ ด้วยระยะเวลาไม่ถึงห้านาทีดี หลวงพ่อก็ประงกศีรษะเบาๆสองที แต่ทีมแพทย์ก็ยังคงนิ่งอยู่ จนท่านผงกหัวซ้ำอีกครั้ง คณะทีมแพทย์ที่ผ่าตัด ได้สั่งให้ทีมเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้า หากหลวงพ่อแสดงอาการเจ็บปวดขึ้น แต่เมื่อปลายมีดกรีดลงบนผิวหนังของหลวงพ่อทางด้านหลัง ก็ต้องตกตะลึง เมื่อไม่เห็นหลวงพ่อแสดงอาการที่เจ็บปวดอะไรเลย สัญญาณชีพและความดันก็ยังคงเป็นปกติ ไม่สูงขึ้นแต่อย่างใด และเมื่อเปิดปากแผลออกจนได้ที่แล้ว ก็ต้องตกใจอีกครั้ง ที่ไม่มีเลือดที่เกิดจากคมมีดไหลออกมาเหมือนกับคนไข้ที่ผ่าตัดโดยทั่วไปแต่อย่างใด จะมีเพียงก็มีแค่เล็กน้อย และก็หยุดไหลเองในที่สุด เป็นอัศจรรย์ใจแก่ทีมแพทย์และพยาบาลที่ห้องผ่าตัดในขณะนั้นเป็นอย่างมาก บางคนที่มือว่าง ถึงกับยกมือพนมไหว้เหนือศีรษะ ความตกใจระลอกที่สาม นั่นก็คือกระดูกที่โผล่งอกออกมานั้น จำเป็นที่จะต้องตัดออก เพราะมันไปกดทับเส้นประสาท คณะแพทย์ได้ทำการเลาะตัดกระดูกดังกล่าวออกมา และสิ่งที่ต้องตะลึงอีกครั้ง นั่นก็คือกระดูกชิ้นดังกล่าวที่ถูกตัดออกมาจากร่างกายสังขารของหลวงพ่อนั้น พอตัดออกมาก็กลายสภาพผนึก เป็นพระธาตุในทันที เมื่อการผ่าตัดผ่านพ้นไป ทีมแพทย์ทั้งหมดได้เข้ามากราบ ถวายตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อ และได้ทำการสร้างตึกขนาดแปดชั้น เพื่อถวายในนามของหลวงพ่อ ตึกดังกล่าวได้มีชื่อว่า ตึกสิทธิเกษม จึงนับว่าหลวงพ่อเกษมเขมโก เป็นพระที่ทรงอภิญญา อย่างหาผู้ใดเทียบเทียมไม่ได้ และวัดปฏิบัติอีกอย่างที่ลูกศิษย์ใกล้ชิดทุกคนจะต้องปฏิบัติตามนั่นก็คือ การไม่วางฝ่าเท้าลงไปบนอักขระหรืออักษรใดๆทุกชนิด เพราะหลวงพ่อถือว่า อักขระหรืออักษรเปรียบประดุจครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ ดังนั้นเราจะไม่เหยียบย่ำครูบาอาจารย์ แม้กระทั่งตอนบิณฑบาต หากว่ามีเศษกระดาษหรือหนังสือพิมพ์ตกอยู่ที่พื้นตามเส้นทางที่หลวงพ่อบิณฑบาต ท่านก็จะก้มเก็บ เอาใส่บาตรเอาใส่ไว้ในย่าม เพื่อที่จะนำกลับไปยังสุสานไตรรักษ์เสมอ และอีกประการหนึ่งคือ การฉันภัตตาหารของหลวงพ่อนั้น จะทดลองการฉันอาหารหลายวิธี แม้กระทั่งการทิ้งไว้สองสามวันเพื่อให้เน่าบูด แล้วจึงฉัน หรือทิ้งไว้ต่อไปอีกจนกระทั่งขึ้นรา แล้วจึงฉัน บางครั้งหลวงพ่อเกิดอาพาธจากการอาหารเป็นพิษ ท่านก็ไม่เลิกทดลอง จนทีมแพทย์ต้องขอร้องให้หยุด จนท่านจึงต้องรับนิมนต์ แต่ก็ฉันเพียงวันละห้าถึงเจ็ดคำเท่านั้น ที่เหลือจะแบ่งออกเป็นกองๆเท่าๆกัน เพื่อให้บรรดาสัตว์ที่อาศัยอยู่แถบนั้นได้กิน และบรรดาศิษย์ได้กิน แต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครกล้ากลืนคำข้าวนั้นลงไปในท้อง แม้แต่รายเดียว ทุกคนทำเหมือนกันหมด คืออมข้าวก้นบาตรคำนั้นไว้ เพื่อจะเอาเก็บกลับไปบูชาไว้ที่บ้าน จนหลวงพ่อต่อว่าให้หลายครั้งเรื่องสะสมทรัพย์ แต่ในเรื่องราวข้าวก้นบาตรนี้ไม่มีใครเชื่อฟังแม้แต่คนเดียว